สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ใช้สินค้าของ Hurricane ของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ใช้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
แล้วผลที่ใช้เนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
คืออัตราเร่งดีขึ้นนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับ
แล้วขอ3คำให้กับ Hurricane ได้ไหมคะ
ขอ3คำเลยครับ ใส่แล้ว แรงเร็วแล้วก็ทนครับ
ขอบคุณมากค่ะ
Slick back, out of whack at your best. It's a nightmare.
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับพี่แก้วนะครับ ลูกค้าเก่าของเราที่ใช้กรอง Hurricane มากี่ปีแล้วครับพี่แก้ว
หลายปีแล้วนะมันตั้ง300,000 โลแล้วอะ ตั้งแต่เริ่มใช้มา300,000
แล้ว
โลแล้วตอนเนี้ย
ครับผมแล้วหลังจากใช้กรองของเราแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ เข้าศูนย์เข้าอะไรเขาก็ปกตินะ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ก็ทำความสะอาดก็คือเป่าฝุ่น เป่ากองปกติตามรอบแค่นั้นเอง ไม่เคยได้ล้างก็ซ้ำไป ไม่เคยล้างนะ
เอาอย่างเดียว
ก็เข้าศูนย์ก็ปล่อยจากศูนย์มาก็ไม่ทำอะไรเลย
ครับผม
อยู่ที่ศูนย์เดียวเลย
ครับผม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่ศูนย์โตโยต้าเขาไม่ได้แนะนำว่าให้เปลี่ยนให้กลับอะไรทั้งนั้น เขาก็เป่ากองใส่กลับไปใหม่
ครับผมแล้วในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็การประหยัดน้ำมันเป็นยังไงบ้างครับพี่แก้ว
ก็ปกติเลยเหมือนรถศูนย์เลย ไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ครับผมอัตราเร่งนี่เร่งดีขึ้นไหมครับ
ถ้าเร่งดีขึ้นก็ช่วงที่เราเป่ากองใหม่ๆอะไร พอจากศูนย์ใหม่ๆเนี่ยเร่งดี
ครับผม
พอสักพักนึงก็ถ้าเราไม่ดูกองมันก็อย่างว่าแหละมันจะเริ่มอืดนิดๆ
มันก็ตันเหมือนกัน ยังไงขอ3คำให้กับ Hurricane หน่อยครับพี่แก้ว
เยี่ยมมากๆ
โอเคพี่แก้วขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับพี่แสงฟุ้งนะครับเป็นลูกค้าเก่าของ Hurricane นะครับไม่ทราบว่าหลังจากใช้กรอง Hurricane แล้วมีผลเป็นยังไงบ้างครับ
หลังจากใช้กรองแล้วนะฮะรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยอัตราเร่งเนี่ย ทันใจมากขึ้นเพราะว่าอากาศเข้าได้เร็วขึ้น
ครับ
ครับ ก็ผมมี ใช้กรอง Hurricane เนี่ยสำหรับรถ ที่ของผมมีอยู่6คัน ก็ใช้มาทุกคันแล้วครับตอนนี้ครับผม
แล้วไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับพี่
ก็ไม่มีฮะไม่มีปัญหาอะไรอัตราเร่งตอบสนองอากาศเข้าดีขึ้นก็ดีขึ้นอยู่แล้วแหละครับ
ครับผมและนี่วันนี้ผมมีเสื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับจาก Hurricane มอบให้คุณแสงฟุ้งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสุดท้ายนี้ขอ3คำให้กับ Hurricane หน่อยครับ
เยี่ยมมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
Said it a billion times and I say it again. So long, my
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับดรสุรเชษฐ์นะครับ ลูกค้ากิตติมศักดิ์ของทาง Hurricane เรา ไม่ทราบว่าคุณดรสุรเชษฐ์เนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของเรามั่งครับ
คือจริงๆอ่ะที่บ้านเนี่ยครับรถทุกคันก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hurricane หมดนะครับคือถ้าผมซื้อรถใหม่ปุ๊บผมจะต้องตามหา Hurricane ทันทีนะครับเพราะหนึ่งเนี่ยตามทฤษฎีของอากาศแล้วเนี่ยนะถ้าอากาศไหลเข้าสะดวกการเผาไหม้ก็สมบูรณ์
ครับผม
เมื่อการเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ยแรงม้าแรงบิดก็มา เมื่อแรงม้าแรงบิดมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ใช่ครับ อันนี้ถือว่ารู้จริงจริง ๆ ครับผม และไม่ทราบว่า <coughs> คุณดรเนี่ยนอกจากกรองแล้วเราได้ใส่สายหัวเทียนของเราด้วยไหมครับ
ไม่ได้ใช้ครับเพราะผมจะใช้รถดีเซลทั้งหมดครับ
ครับผมนับว่าเป็นลูกค้าตัวจริงของทาง Hurricane สุดท้ายแล้วขอฝาก 3 คำสั้นๆให้กับ Hurricane หน่อยครับ
อันเนี้ยผมคิดว่า มันเป็นบริษัทคนไทยอ่ะ นะครับแล้วเราคิดว่าเราน่าจะใช้ของไทย